โอ้กลมกลมกลืนธรรมชาติจริงๆนกเขา ตัวปักเอฟ เท่าเท่านกแสกนี่ เอ้ย ฮึ เอ้ย เอ้ย ตัวเบลเลอร์เลยมาเร็ว เฮ้ยนึกว่าไม่เห็นอ่ะ เร็วอ่ะ เออ เร็วเร็วเร็ว เออ เออ เอ้ย เออ นกเขาตัวใหญ่ นึกว่าไม่เห็น มีสองตัวเบลอ ตัวไม่ใช่น้อยๆตัวเท่ากับไก่เท่ากับนกแสกเลย ไม่ยอมบินไปไหนอ่ะ ฮะ ไม่ยอมบินไปไหนอ่ะ ฮะ เอ้ย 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 บินดู เออ เอ้ย เอ้ย เร็วอ่ะ ตัวเบลเลอร์เลยนกเขา เอ้ย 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 ไปละ